โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย และคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้ร่วมมือกับโรงแรม Ozone สามย่าน เพื่อจัดเตรียมสถานที่และแนวทางการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคติดเชื้อโคโรนาไวรัส สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ที่มีอาการดีขึ้นแล้ว แต่ไม่มีที่พักที่เหมาะสม จนครบตามระยะเวลาแยกตัวเพื่อช่วยบรรเทาปัญหาอัตราการครองเตียงสูง ซึ่งจะส่งผลให้ไม่สามารถรับผู้ป่วยหนักไว้ในโรงพยาบาลได้ และมีสถานที่ที่เหมาะสม เพื่อให้มั่นใจว่าผู้ป่วยแยกตัวจนครบตามระยะเวลาที่กำหนด โดยจัดเป็นสถานที่พักพิง Isolation Unit สำหรับผู้ที่มีอาการดีขึ้นจากโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า อย่างถูกวิธี ถูกต้องตามมาตรฐานโดยทางโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ได้จัดให้มีการอบรมบุคลากรของโรงแรมในการดูแลผู้ป่วย การปฏิบัติงาน การทำความสะอาดสิ่งของ ภาชนะของใช้ต่างๆ รวมทั้งการป้องกันและการดูแลตนเองในขณะปฏิบัติงาน เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้พักพิงที่จำเป็นต้องแยกตัวอยู่ในสถานที่ตามระยะเวลาจนครบกำหนดและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคอย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพ อุปกรณ์ของใช้ที่จัดเตรียมไว้สำหรับผู้ป่วยเช่นหน้ากากอนามัย การติดตั้งเครื่องจ่ายแอลกอฮอล์เจลล้างมือไว้ในบริเวณพื้นที่ส่วนกลาง เช่นประตูเข้าออกหรือหน้าลิฟต์ ภายในห้องพักจะมีอินเทอร์เน็ต Wi-Fi Netflix ของใช้ส่วนตัว พร้อมน้ำยาทำความสะอาด โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ร่วมกับโรงแรม Ozone กำหนดการปฏิบัติตัวเมื่อเข้าพัก คือล้างมือ ฟอกสบู่ หรือใช้แอลกอฮอล์เจลทุกครั้ง หลังการไอ จาม ก่อนรับประทานอาหาร และหลังเข้าห้องน้ำ ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายทุกวันด้วยตนเอง เมื่อมีความผิดปกติอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือหลายอย่างเช่น มีไข้ ไอ จาม มีน้ำมูก เจ็บคอ ให้แจ้งพยาบาลที่ห้องพยาบาลชั้นล่าง หากมีอาการที่ควรได้รับการตรวจร่างกายเพิ่มเติม เช่น เอ็กซเรย์ ตรวจเลือด จะมีการประสานงานเพื่อรับกลับเข้าตรวจที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ หากมีการติดต่อกับผู้อื่น ให้ใส่หน้ากากอนามัยเสมอ ด้านหน้าห้องพักจะมีโต๊ะสำหรับวางของใช้สะอาด อาหาร ให้ผู้พักพิง และมีภาชนะสำหรับวางของใช้แล้ว รวมทั้งขยะติดเชื้อ ขยะมูลฝอยต่างๆ จะนำมากำจัดตามมาตรฐานโรงพยาบาล ส่วนผ้าปูที่นอน หมอน ผ้าห่ม จะนำมาซักรีด ตามมาตรฐานโรงพยาบาล ส่วนการติดต่อกับคนในครอบครัว เพื่อน หรือบุคคลภายนอก หากมีความจำเป็น ให้โทรแจ้งที่โอเปอเรเตอร์ โดยห้ามออกนอกห้องพัก เมื่อครบกำหนดระยะเวลาการแยกตัว แพทย์จะประเมินความพร้อม และให้คำแนะนำก่อนกลับบ้าน เพื่อความปลอดภัยของผู้ป่วยและผู้ใกล้ชิด